ครับวันนี้จะมาซ่อมแอมป์นะครับแอมป์เล็กแอมป์จิ๋วเอาไว้ ไปไต้แมงจีซอนนะครับอาการ ไฟเข้าแต่ไม่มีเสียง ออกแล้วครับ ลองเปิดสวิตช์ดู ต่อลำโพงแล้วนะครับ ไฟเข้านะครับแต่ไม่มีเสียงออก จะลองรื้อดูข้างในนะครับ ครับ เปิดฝาออกมาแล้วนะครับแอมป์จิ๋ว สังเกตดูรอยไหม้ จะรื้อ ถอดแผ่นปริ้นขึ้นมาดูข้างล่าง ไล่เช็คดูแล้ว สังเกตดูจะมีรอย ไหม้นะครับตรงพวกไดโอด ไฟขาเข้า เดี๋ยวจะลองไล่เช็คดู ไดโอด4ตัวนี้ แล้วก็ มีสัญญาณออกเช็คแล้ว ภาคไดนะครับ มีสัญญาณออก แล้วก็จะมาไล่เช็คพวก R ที่ต่อออก ไปหาลำโพงนะครับพวกนี้ น่าจะ R ขาด เดี๋ยวลองไล่เช็คทีละตัวนะครับ สังเกตดูนะครับมีรอย หลุดล่อนของตะกั่วนะครับ เดี๋ยวจะลองย้ำ ตะกั่วดู ทีละจุดนะครับตรง ขาออกลำโพง นี่นะครับ ไล่เช็คดู ตรงนี้ ลองย้ำตะกั่วดูทุกจุดนะครับ เช็คดูแล้ว R ก็ยังใช้ได้ไดโอดก็ ไม่เสีย ไดโอดขาดนะครับ ไดโอดเสียตัวหนึ่ง ตัวเล็กๆ ตัวอยู่ใกล้ขั้วสเปกคอนลำโพง เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ชัดไหม ตรงนี้นะครับ ไดโอดตัวนี้ขาดนะครับ เปลี่ยนใหม่แล้ว ลองดูว่าจะใช้ได้ไหม ใช้งานปกตินะครับ